โอเค เพลงสุดท้ายแล้วล่ะ นี่เราผ่านก็นี่ไง นี่ไงก็เพลงแรกไงเออและทั้งใจมีบรรยากาศชวนเพลี่ยงพล้ำมียิ่งเมื่อยิ่งเห็นดาวสิ่งสำคัญเอ่อ ให้รักมันโตในใจแล้วก็เมื่อกี้เพลงใจกลางของรู้สึกดีนี่เพลงสุดท้ายแล้วไง เจ็ดเพลงยังไม่หายคิดถึงเลยเหรอ เพิ่มได้ป่ะครับพี่ผมร้องอีกสิบเพลงได้ไหมพี่ ผมร้องผมร้องผมร้องเป็นสักยี่สิบเพลงได้ไหมครับพี่ ไม่มีใครตอบกลับมาเลย แล้วเหงาเองว่าน้องกลับไปนอนเถอะ แย่จุงเบย ว่าอยากจะร้องเพิ่มจังแย่จุงเบย เอางี้ดีกว่าถ้าเพลงนี้เนี่ยใครร้องแล้วสนุกกับเราเนี่ยเราจะ เราจะแถมให้ แถมให้อีกห้าเพลง <laughs> อ่าเพลงนี้ เพลงนี้เนี่ยจะบอกว่า ทุกคนเหมือนครอบครัวเดียวกับผมสายใยรักแห่งครอบครัวถ้าเกิดไม่มีทุกคนไม่มีผมตรงนี้แน่นอน งั้นขอเชิญคนครอบครัวเดียวกันลุกขึ้นหน่อยละ มาร้องแทนเลยไหม ฉันรู้คิวฉันรู้เพลงเลยเนี่ยฮะ ฮะอ๋อ อ๋ออยู่กลัวบางคนข้างหลัง อืมเดี๋ยวคนข้างหลังจะไม่เห็นความความหล่อดีกว่า ครับผม ไขข้อไม่ดีโอเคงั้นถ้าเกิดร้องเพลงนี้แล้วเนี่ยนะครับผมทุกคนชูมือขึ้นมาหน่อยนะฮะ เราซ้อมกันดีกว่าข้างหลังครับข้างหลังหากว่าใครกำลังสบายจงตบมือท่าน หากว่าใครกำลังสบายจงชูมือพลัน แสดงว่ามีคนไม่สบายกันอยู่เยอะตรงนี้เอาแมสหรือเอายาแก้ไข้หรืออะไรไหมครับผม ครับผมก็ถ้าเกิดเพลงนี้ดังขึ้น ทุกคน ยกมือขึ้นแล้วก็ชูขึ้นไปอย่างนี้ซ้อมดูนะซ้อมดูนะอ่ะหนึ่งสองสามอ่ะเออเฮ้อ เซิร์งนั่นคือเซิร์งนั่นเองนะครับผมอ้าวเดี๋ยวเราลองดูนะทุกคนดนตรีขึ้นมาเลยฮะ ทุกคนตั้งมือขึ้นแล้ว อุ้ย ถึงแล้วครับพี่ถึงแล้วครับพี่ ยังไงนะฮะ เออตั้งมือขึ้นหน่อยเลย คนบ้านเฮาลำวงลำวง เฮ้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  อ่าถูกใจคุณรับผมมือเฮ้ ไป เฮ้ยเราหมดแล้ว ได้อย่างห้าโหปวดไหน เดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่มาเร็วมาเร็ว รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักภาษี คนทางสู้บ้า ยังมีคำปลอบโยนยังมีคำปลอบใจ มีคำว่าสบายดีก็ให้กันเสมอเด้อคนบ้านเฮา อายคิดเองเข้ามาเป็นคนขับแท็กซี่ จากร้อยเอ็ดเฮ็ดหาได้ เอาไปใส่กันนี่ ตัดสินใจอยู่กับเขาเดินทางมาสู่กลางเมืองใหญ่เมืองนี้ได้เจอกันอยู่ร้านลาบขายดีเป็นจังใดพี่โชคหมานบ่นอโอ้ยคุยดีมากเลย มา คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่กับคุณครับรู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนหนทางสู้ ยังมีคำปลอบโยนยังมีคำปลอบใจ มีคำว่าสบายดีก็ให้กันเสมอเด้อคนบ้านเฮา อ้าวตัวน้อย คนบ้านเฮา ให้โซ่ให้มาให้มั่งให้มี ให้อยู่ดีมีแห้งอยู่แดดมีเด้อกับพี่น้อง น้องตั๊กแตนเข้ามาเป็นสาวโรงงานเย็บผ้า แรงที่ใส่กับเงินที่ได้ ยังบอกเคยคุ้มค่า นักเรียนมปลายจากภาคอีสานกลายเป็นแรงงานถูกสนราคาลงมาซื้อลาบเท่าใดเว้าจาจังใดอดสาเอาก่อนเด้อนา ทุกคนชูมือขึ้น ชูมือขึ้นหน่อยแล้ว เอ๊ เฮ้ย อ่ะนั่งตัวน้อยมาเร็ว รับหน่อยแล้ว คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนหนทางสู้ ยังมีคำปลอบโยนยังมีคำปลอบใจมีคำว่าสบายดีก็ให้กันเสมอเด้อคนบ้านเฮา คนบ้านเฮา ให้โศกให้มาให้มั่งให้มี ให้อยู่ดีแฮงอยู่แดงดีนะครับพี่น้องโอ้มวนเส้นมวนเส้น คนบ้านเฮาเยี่ยมมากคนบ้านเดียวกันนี่นักลำคนละสองคนคนบ้านเฮา คนบ้านเดียวกัน โอ้โห โอ้โห มันแท้นอ โอ้ยแต่คนบ้านไหนเนี่ยฮะ อุ้ยคนตำ คนตรังแต่มันแท้นอนะ โอ้ นี่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณริวนะคะจะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ปกติเขาเรียกพี่ดิวหรือน้องดิวอะ เรียกพี่ดิวเนาะพี่ดิวตามเขาบ้างแล้วกันเนาะ
ดิว
น้อง
ดิวน่ารัก
ลูกดิว
ลูก
ถ้า
ลูกดิวเลยค่ะ
ดี
ถ้าดิฉันเรียกคุณดิวว่าลูกนี่ดิฉันก็ต้องพิจารณาตัวเองแล้วล่ะเรียกเรียกน้องดิวแล้วกันน้องดิวจ๋านะคะวันนี้งานเจ็ดปีสายรักแห่งครอบครัวคุณน้องดิวด้วยที่มานะคะตอนนี้เนี่ยในครอบครัวน้องดิวน้องดิวยังได้รับความรักและความห่วงใยจากคนที่บ้านเรื่องอะไรบ้างคะค่ะ
ครับ ครับผม ก็ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องสุขภาพคุณแม่จะห่วงเรื่องสุขภาพส่วนใหญ่เลยเพราะว่าเพราะว่า
ค่ะ
ด้วยการทำงานของเราด้วยแล้วเนี่ยนะครับผมอาจจะพักผ่อนไม่เป็นเวลาแล้วก็อาจจะกลับมาดึกแล้วกว่าจะนอนก็ดึกแล้วบางทีต้องตื่นเช้าอีกบางทีเราพักผ่อนไม่พอเนี่ยมันอาจจะเสียต่อสุขภาพได้คุณแม่ก็จะห่วงเรื่องนี้มาก
ค่ะคุณแม่ ค่ะ คุณแม่จะ เรื่องนี้มาแล้วคุณแม่จะมีอะไรแบบว่ามาให้เราบ้างอย่างเช่นอาหารหรือว่าของกินอะไรพวกนี้ค่ะ
มีครับมีครับผมก็นอกจากคุณแม่แล้วก็จะมีคุณแม่เหล่านี้นะครับผมจะคอย
ลูกดิว
คอยซื้อคอยซื้อของบำรุงสุขภาพมาให้
เขาบอกว่าเขาไม่ใช่แม่
เหรอ
น้องน้องเอ
คุณน้อง
ค่ะ
คุณเพื่อน
อ เออ
คุณ คุณทุกๆอย่างของผมเลย
คนทุกอย่าง นี่ทำไมทำไมถึงทุกคนถึงถึงรักคุณดิวขนาดนี้เนี่ยเพราะว่าอะไร
เพราะอะไรคะ
น่ารักน่ารักในเรื่องของอะไรต้องต้อง
กำลังตอบกำลังตอบว่าฉันรักเหรอ ฉันรักเหรอ
ใน
มาก
เรื่องของนิสัยแน่นอนเลยนะคะเดี๋ยวถามแฟนคลับดีกว่าถามแม่แม่จ๋า แม่จ๋าลูกลูกลูกเดียวของแม่เนี่ยนี่นี่
นี่นี่นี่จะบอกว่า
นิสัยยังไง
คุณแหม่มเพิ่งมาจากอเมริกาเลยนะครับ
มาจากอเมริกา
ใช่
มาโดยเฉพาะนะคะแม่แหม่มจ๋าแม่แหม่มทำไมถึงชอบคุณดิวเพราะว่าอะไร
มาโดยเฉพาะด้วย เป็นคนเป็นเด็กดีน่ารักแล้วก็อบอุ่น
Yeah.
เป็นเป็นเป็นที่รักของของของแฟนคลับทุกคนค่ะ
จะบอกว่านั่นคือสิ่งที่เขาเห็นเป็นเวลานานโดยที่ไม่สัมผัสตัวจริง
ครับ ค่ะ อยากอยากจะสัมผัสตัวจริงไหม
อยากสัมผัสไหมคะ
อยากไหม อยากสัมผัสแต่เรายังไม่สัมผัส เย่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  ให้พี่กอดเหรอคะไม่ดีมั้งไม่ดีมั้งไม่ดีมั้ง
เออ นี่
กอด เชียร์กันคุณดิวค่ะวันนี้นะคะพี่นนนี่เองเนี่ยนะคะมี
ด้วย
ครับผม
เป็นเดี๋ยวให้พี่ดิวถือมาหนึ่งอัน
ครับผม
ถือหนึ่งอันนะคะอันนี้เป็นงานฝีมือของน้องๆโรงเรียนทีปังกรวิทยาพัฒน์วัดโบสถ์นะคะในพระราชูปถัมภ์นะคะ
ได้ อ๋อ นี่เป็นดินน้ำมัน
เป็นงานฝีมือดินน้ำมันแล้วก็เขาเคลือบเรียบร้อยแล้วแต่ว่านี่เขา
ใช่ค่ะ
อืม
มาจำหน่ายในราคาเพียงแค่ยี่สิบบาทเป็นการกุศลเพราะว่ารายได้จะเป็นทุนการศึกษากับน้องๆด้วย
อ๋อ
อันนี้ยี่สิบบาทนะคะแต่มีแค่สิบอันอยากจะให้พี่ดิวเนี่ยช่วย
โอ้
ช่วยแบบว่าให้เพื่อนๆพวกเราหรือแฟนคลับหรือใครก็ได้เนี่ยมาช่วยอุดหนุน
อ่ะ
ช่วยกัน
กันนิด
เอาอย่าง
ทำบุญ
นึง
นี้ใครอยากได้ยี่สิบคนยกมือเลยครับ
ด้วย
โอ้
โอ้ ขอบคุณด้วยกันอะไรยี่สิบบาทเท่านั้นเอง
โห ห้า ห้าสิบคนค่ะกรุณาลดลงสิบคนนะคะเรามีแบบว่านิดเดียว
นะครับ ได้
มีนิดเดียวค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เกินเกินอ่ะ
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่
พี่ดิวตรงตรงนู้น
สิบห้า
เยอะเลย
สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบครบแล้ว
ยี่สิบคนเกินอ่ะ
ยี่สิบคน
เกินเหรอ
เกินอ่ะ
พี่คะหยิบมาอีกยี่สิบอันค่ะด่วนเลยใส่ตะกร้ามา
ได้เพิ่มเลยค่ะ
อันนี้อันนี้อันนี้เป็นการกุศลนะเป็นการกุศลนะคะ
การกุศลการกุศลผมช่วยด้วยสองอัน
ขอ อุ้ยตายนะ
ผมผม
อ่
ดีจังเลย
ผมด้วย
า
อ่ะ
แต่ อะไรนะ
ฮะ ไม่ไม่ไม่มีการบอกว่าไม่ได้ไม่ได้ออกให้ก่อนเหรอ
เอ้ย
ไม่ได้เอาให้ก่อนเหรอ
เดี๋ยวก่อนนะเรามาเคลียร์กันเงินทำบุญนะจ๊ะ
เคลียร์เคลียร์นอกรอบไปนิดนึง
ทำบุญนะจ๊ะ
เออน้องก็น่ารักจริงๆเลยนะคะคุณดิวคะแล้วตอนนี้ผลงานของคุณดิวมีอะไรบ้าง
ครับ ครับผมก็มีเพลงที่ร้องไปเพลงที่สองชื่อเพลงว่าบรรยากาศจนเพลี่ยงพล้ำครับผม
โอ้โห ชื่อชื่อเพลงแล้วเหรอ
ไม่ ชื่อเพลงจะสยิวจิ้วเล็กน้อยแต่ว่าความหมายจริงๆคือหมายถึงว่าเพลี่ยงพล้ำในการบอกรักเท่านั้นเอง
นะคะ ค่ะ อ๋อนะคะ
แล้วก็เพลงนี้ต้องการจะบอกว่าถ้าเกิดจะบอกรักใครออกไปมีสติคิดดีๆซะก่อนอย่าบอกรักพร่ำเพรื่อ
ค่ะ อ๋อเพราะว่าการการที่เราจะบอกรักใครนั้นเราก็ต้องดูเขาก่อน
ใช่ ใช่ต้องแน่ใจว่าเรารักเขาจริงๆซะก่อน
อ่า
แล้วแล้วคุณดิวรักแฟนคลับคุณดิวหรือยัง
ก็ไม่รู้จะอยู่ยังไงถ้าไม่มี
โอ้
<laughs> รักทุกคนรักเท่ากันนะคะ
ย
ใช่ครับ
ถ้าคุณดิวมีมีอวัยวะทั้งหมดทั้งตัวเนี่ยคุณดิวจะให้อะไรน้องๆพี่ๆแม่ๆ
เขาคงไม่อยากได้อวัยวะอะไรจากตัวผมหรอกครับผมเชื่อ
<laughs> หมายถึงว่าถ้าแบ่งกันได้อะไรแบบ
อ๋
ถ้าแบ่งได้
นี้นะคะแหม
อ ถ้าแบ่งกันได้เหรอ
ขออนุญาตทำทำไมถึงถึงขนาดรวบรวมเงินกันเลยล่ะคะดิฉันว่าจะให้ซื้อทีทีละท่านทีละท่านเดี๋ยวเดี๋ยวคุณดิวคุณดิวมาเก็บตังค์แล้วกันดิฉันถือให้
ได้ได้
เออ
อ๋อได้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 
ได้นะคะเอาคนไหนก่อนคนไหนก่อนโอ้โหโอ้โห
รวบรวมเงินกันเลยทีเดียวนะคะ
โอ้โหมีโอ้เขาเป็นเขาเป็นแฟนคลับที่น่ารักมากเลย
ก็ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรทำบุญคนละร้อยมาคนละร้อย
เอายี่สิบพอเอายี่สิบพออ่ะให้ให้คุณดิวเป็นคนมอบให้ให้คุณมอบให้
นี่นี่ อ๋อขอบคุณมาก ได้ได้ได้มา
คุณดิวเก็บตังค์ด้วยคุณดิวเก็บตังค์ด้วยเก็บตังค์ด้วย
อ่า
เก็บตังค์ด้วยเก็บตังค์ด้วยขอบคุณมากเลย เป็นกุศลจริงๆน่ารักมากๆเลยนะคะคุณดิวนะคะ
ได้ทำบุญด้วยนะคะ
มีขนมด้วยโอ้ยขนมขนมขนม
โอ้
นะคะคนไหนอีกคนไหนอีกน่ารักอันนี้เป็นเป็นงานการกุศลของน้องๆนะคะ น้องๆคะ
มี มีแม่แม่มองตาเยิ้มด้วยนะคะ
ค่ะคุณดิวค่ะดูพี่พี่เขาเดินมา
ค่ะ
ค่ะ
ครับ ครับ
ขอขอด้วยเดี๋ยว
เอาด้วยด้วยด้วย
ขอด้วยค่ะ
ทอนเดี๋ยวทอนคุณดิวทอนให้หมด
ได้บุญได้กุศลด้วย
สองร้อยสองร้อย
ทำไมทำไมพี่ซื้อเยอะจังล่ะคะเขาให้แค่คนละชิ้น เอา
เอา
เอาชิ้น
ชิ้นเดียวชิ้น
ชิ้น
เดียว
เดียวชิ้นเดียวแต่ให้มาสองร้อยอ่ะ
นี่คือนี่คือยี่สิบแต่ตัดศูนย์ออก
อ๋อ
อ๋อ
อ่า
ค่ะนะคะเอา
ขอบคุณครับ
ต้องทอนไหม
ค่ะ
ขอบคุณนะ
คะทอนไม่ไม่ต้องทอนอุ้ยขอบคุณ
ไอ้ตัวเล็ก
ตัวเล็ก
มากนะ
ตัวเล็ก
ด้วย
คะขอบคุณมากนะคะตัวเล็กนะคะตัวเล็กนะคะตัวใหญ่ตัวใหญ่
หนูหนูเคลือบแล้วนะอย่าเอาไปที่เรียนแล้วปั้นใหม่นะ
ค่ะอันนี้อันนี้รวมปั้นใหม่ไม่ได้นะคะ
ค่ะ
อยากได้อันนี้สามอานนะ
นี่มา มีสามอันนะโอเค
นะคะถือว่าเป็นการกุศลค่ะให้กับน้องๆโรงเรียนทีมมังกรนะคะทีมกร
ค่ะได้บุญได้กุศลนะคะ
วิทยาพัฒน์นะคะวัดโบสถ์ในพระ ราชูปถัมภ์ด้วยนะคะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราต้องดูกันว่าคุณดิวแอบแอบเก็บตังค์เราไปด้วยหรือเปล่า
ค่ะ
<laughs> นะคะ
ยังมีอยู่ค่ะ ยังมีอยู่ค่ะ
ใจบุญน่ะน่ารักหนุ่มน้อยด้วย
มีค่ะมีค่ะด้านนี้เลยค่ะ อ่า
นะคะ
ไปเลือกได้ค่ะ
โอ้ยมีมีรับมีรับด้วยนะคะทางด้านนู้นดิฉันว่าเพราะว่ามีมีหลายๆท่านให้ความสนใจเดี๋ยวหมดแล้วหมดเลยแล้วกันนะคะก็เดี๋ยวถ้าจะไปร่วมทำบุญอีกทางด้านโน้นทางโรงเรียนนะคะก็มีอีกเพียบมีเพียบนะคะขอบพระคุณมากเลยแฟนคลับน่ารักเป็นดินน้ำมันเขาปั้นเรียบร้อยแล้วเขาก็เคลือบเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ มันแข็งแล้วค่ะมันแข็งแล้วนะคะมันแข็งแล้วนะคะน่ารักเด็กเป็นงานฝีมือเด็กปประถมวัยเองนะคะประถมวัย จะบอกจะว่าแต่พี่เลยฉันยังปั้นแบบนี้ไม่เป็นเลย <laughs> นะคะน่ารักนะคะน่ารักจริงๆสมมติว่าถ้าคุณมีดินน้ำมันเนี่ยคุณจะปั้นให้น้องดิวเนี่ยนะคะเป็นตัวอะไร
เขาเรียกเลย
เป็นหัวใจ
เป็นหัวใจ
นั่นน่ะเป็นเห็บ คุณดิวบอกเป็นเห็บได้ไหม
ค่ะ
เป็นเห็บ แหม ถ้าเป็นเห็บดิฉันเป็นถุงลิงอ่ะเป็นเห็บลิงมันก็จะกัดจะกินเนาะถ้าน้องดิวเป็นเห็บลิงก็กัดกินเหมือนกันนะ <laughs> น่ารักจริงๆนะคะน่ารักจริงๆน่ารักจริงๆค่ะน้องดิวนะคะ แฟนคลับนะคะ <laughs> อย่าไปเสียมันเป็นงานน้องกับคุณแม่เป็นงานฝีมือของน้องนะคะแหม นะคะน่ารักมากเลยแฟนคลับคุณดิวนะคะ
ไม่ทอนด้วย
เหลืออีกไม่กี่ชิ้นนะหมดแล้วก็หมดเลยนะ
มียิ้มหวานให้ด้วยนะคะไม่ทอน
อ่ามาลูกขึ้นมาขึ้นมาอ่า นะคะ นะคะนะคะอ่าหนึ่งสองสามแชะแชะแชะ แชะแชะแชะ แชะ กล้อง memory เต็มแบตหมดแบตไม่มี อ๋อเหรอวิดีโอ <laughs> ก็ว่าอยู่ทำไมไม่เห็นจะแชะได้ทีนะคะ นะคะอ่าขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
นี่คือตะกาย
ขอบคุณค่ะนะคะโอ้น่ารักมากเลย คะคุณดิวนะคะ น่ารักที่สุดน่ารักที่สุดอีกสามกล่องสุดท้าย อีกสามกล่องสุดท้ายน้องก็น่ารักอ่ะน่ารักจริงๆจ้ะ
ค่ะ สามชิ้นสุดท้ายแล้วตอนนี้ ค่ะสามอันค่ะ
โอ้โห มีมีแกมีมีเกทับด้วยนะสามพันร้อยอุ้ยมีเกทับด้วย
สามอันร้อย อ่า
ทอนทอน
อ่า
โอ้ขอบคุณมากเลยค่ะโอ้ยพอแล้วพอแล้ว
โอ้ทำบุญค่ะทำบุญค่ะ
อุ้ยตายแล้วขายดิบขายดีขนาดนี้โอ้ยแทบจะเทกระจาดนะคะเอาพี่อ่าพอแล้ว
โอ้ ย เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้พี่ดิวเขาเป็นคนรับละกัน
นะคะเดี๋ยว โอ้โหไม่รู้ตรงนี้เท่าไหร่แต่ขายหมดอ่ะขายหมดเลยเดี๋ยวค่อยไปนับ
เดี๋ยวก่อน ได้บุญกันทั่วหน้า
ใช่ค่ะใช่นะคะใช่อืม นะคะน้องดิวขา อุ้ย พี่ดิวขาเปลี่ยนเปลี่ยนจากหอมน้องมาเป็นหอมพี่แทน นะคะทางด้านนี้
ค่ะ
คร
คุณดิวัขานะคะวันนี้เป็นเป็นผู้ชายที่น่ารักมากๆนอกจากที่จะให้ความสุขกับพวกเราแล้วยังให้ความสุขกับน้องๆ
บ ก็ ขอบคุณขอบคุณสำหรับเงินสมทบโครงการนักร้องกำลังดัง ไม่ใช่
เอาไปช่วยน้องๆนะคะอยากให้คุณดิวค่ะนะคะ
ค่ะ โอ้โห
อยากโอ้โหของเพียบรับรองเดี๋ยวคุณดิวทานทุกชิ้นอยากจะให้น้องดิวนะคะช่วยนะคะ ฝากผลงานให้กับพวกเราสักนิดนึงค่ะ
ค่ะ
ครับผมก็ตอนนี้กำลังทำอัลบั้มอยู่ครับผมก็เพลงเมื่อกี้ที่บอกไปคือเป็นเพลงแรกในอัลบั้มที่สองครับผมก็ฝากอัลบั้มที่สองของผมด้วยน่าจะน่าจะวางประมาณปลายเดือนมีนาปีหน้าครับ
ค่ะ โอ้โหยังไงก็ต้องรอแล้วรออยู่แล้วเนาะไปเหมามาเยอะๆเลยเอาไว้หนุนหนุนหัวนอนได้นอนหลับฝันดีสมมติว่าถ้าดิฉันจะต้องมีการประมูลประมูลประมูลปลอยผมเส้นนี้เนี่ย
อ่า
ได้ผม
ใครจะให้ราคาเท่าไหร่บ้างคะเนี่ย อ้ายมีคนบอกเหม็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปซักให้อย่างดี
เดี๋ยวไปซักให้อย่างดี
แช่ไฮเปอร์ให้แช่แอลกอฮอล์ให้ด้วย
นะคะ เอาละค่ะให้น้องดิวนะคะช่วยเชิญชวนทุกท่านนะคะเที่ยวชมงานแล้วก็เลือกซื้องานเลือกซื้อของภายในงานของเราเจ็ดปีสายใยแห่งครอบครัวหน่อยค่ะ
ครับผม ก็คืออันนี้แบบแรกตั้งแต่ก้าวแรกที่เดินเข้ามาเลยโอ้โหของเยอะจังเลยนี่ถ้าเกิดเราเสร็จงานแล้วเนี่ยเราไม่ไปไหนนะเขาเดินต่อก่อน
เดินต่อนะเดินต่อนะ
ค่ะ
แน่นอนแล้วแน่นอนว่าเดินต่อก่อนแน่นอนครับผมแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเชื่อว่าพอทุกคนเห็นแล้วเนี่ยเดินไปก้าวแรกทุกคนจะ ไปเรื่อยแน่นอนเพราะว่าของเยอะและน่าสนใจมากแน่นอนครับผมก็ยังไงก็ฝากเชิญชวนมีอีกวันนะ
ค่ะมีถึงวันที่สิบหกวัน
มีอีกมีถึงวันที่สิบหกเลย
อาทิตย์ค่ะ
ก็ ชวนเพื่อนมาซื้อของที่ไหนถูกใจยังไม่ต้องซื้อได้เล็งไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาอีกวันหนึ่งก็ได้
ค่ะ ให้เพื่อนช่วยหิ้ว
ถูกต้องแล้วครับ
นะคะเอาละค่ะหนุ่มน่ารักของเราที่มาสร้างความสุขให้กับพวกเราแล้วยังให้กับน้องๆด้วยนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะกับคุณดิวค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ ค่ะนะคะแสนน่ารักอ่ะน้องน่ารักเนาะให้เอาป่ะ เอา
เอาแน่นอนอยู่แล้วค่ะ
เอาถ่ายรูปถ่ายรูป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 
อ่า โอเคค่ะ
นะคะการแสดงชุดต่อไปของเรากันบ้างดีกว่าและการแสดงของเราเนี่ยนะคะเป็นการแสดงของน้องๆที่อยู่ในแปดทีมสุดท้ายของการแข่งขันรายการชิงช้าสวรรค์
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะนะคะกับโรงเรียนฤทธิณรงค์รอนจากบริษัท Workpoint Entertainment ขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆโรงเรียนฤทธิณรงค์รอนด้วยค่ะ